Jesus Christ is Lord of all. การเทศนาจากพระคำของพระเจ้า ในปฐมกาลพระเจ้าเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์ และแผ่นดินโลก และสรรพสิ่งทุกสิ่งทั้งปวง สร้างโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า และพระเจ้าทรงเรียกพระเยซูคริสต์ ทรงจากสวรรค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และวันที่สามฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ สวรรค์มีจริง นรกมีจริง พระเยซูตรัสว่า ผู้ที่เชื่อในเราถึงแม้ว่าเขาตายไปแล้ว เขาจะมีชีวิตอีก คือชีวิตนิรันดร์ ในนามอื่น ความรอดไม่มีเลยครับ
ร่มโพร่มไทรเป็นมิ่งขวัญของลูกหลาน
ด้วยว่าน้ำอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ ทั่วใต้ฟ้าและสวรรค์ แต่โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ท่านจะรอดได้ พระเจ้ายกชื่อพระนามของพระเยซูคริสต์ เหนือบนพระทั้งปวง
แกงถุงละ 20
ครับ ขออนุญาตขออนุญาตพระเจ้ารักคุณ พระเยซูพระเยซูล้างบาปเรา ท่านก็นอนหลับนะ พระเยซู
อันนี้อะไรเนี่ย แกง หน่อไม้
เพราะพระความรักของพระเจ้า ทรงพระเยซูคริสต์เสด็จจากสวรรค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาปแต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ ความบาปนำไปนรกแต่พระเยซูนำไปสวรรค์ในพระอื่น ไม่มีรถนรก แต่โดยพระเยซูเท่านั้นท่านจะรอดได้ ประเทศชาติจะรอดโดยพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะพระเจ้ายกชื่อพระนามของพระเยซูคริสต์เหนือบนพระทั้งปวง และพระเยซูเป็นพระมหากษัตริย์สวรรค์ พระเยซูเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและสรรพสิ่งทุกสิ่งทั้งปวงสร้างโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเจ้ามีจริง จงเชื่อในพระเยซูคริสต์และท่านจะรอดได้และทางครอบครัวด้วย สาธุการพระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าเปิดตาของคนไทย เพื่อคนไทยจะได้กลับจากความมืดเข้า มาถึงความสว่าง และจากอำนาจของซาตานมาถึงพระเจ้าเพื่อคนไทยจะได้รับการยกโทษความผิดบาปของเขา และให้ได้รับมรดกด้วยกันกับคนทั้งหลายซึ่งถูกแยกตัวไว้แล้วโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้ายกชื่อพระนามของพระเยซูคริสต์เหนือบนพระทั้งปวง และพระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในพระเยซูคริสต์จะรอดได้ ท่านจะรอดนรกได้ โดยพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูองค์เดียวที่ล้างบาปได้ พระอื่นไม่ล้างบาปแต่โดยพระเยซูคริสต์ท่านจะรอดได้ ท่านจะไม่ตกนรก ท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ สวรรค์มีเจ้าของ พระเยซูเป็นเจ้าของสวรรค์ พระเยซูเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและสรรพสิ่งทุกสิ่งทั้งปวงสร้างโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าและเสียงของพระเจ้าออกไปทั่วโลกและลงว่าจงกลับใจเสียใหม่พระอาณาจักรของพระเจ้ามาใกล้แล้วจงกลับใจเสียใหม่พระแผ่นดินของสวรรค์กำลังจะเสด็จมา แต่ความบาปทำให้เราเป็นมลทิน ค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์พระเจ้าเป็นผู้ประทานชีวิตนิรันดร์แก่ให้มนุษย์ทุกคน ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ท่านจะรอดได้ท่านจะขึ้นสวรรค์ได้สวรรค์มีจริงนรกมีจริงพระเยซูเป็นคำตอบ เป็นพระมหากษัตริย์สวรรค์ ครับครับ พระเยซู ทรงเป็นความรัก ความรักของพระเจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับที่พระเจ้าประทานให้มนุษย์ทุกคน และทุกคน ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ท่านจะรอดได้ท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ไม่มีอะไรไม่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้า เป็นทางไปสวรรค์ พระเยซูเป็นประตูสวรรค์ เพราะความรักของพระเจ้าพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าทรงพระเยซูคริสต์เสด็จจากสวรรค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาปและวันที่สามฟื้นคืนพระชนจากความตายเพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้เป็นพระสัญญาของพระเจ้าผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ท่านจะรอดได้ท่านจะรอดพ้นจากความบาปและความตายท่านจะขึ้นสวรรค์ได้นี่เป็นทางไปสวรรค์ พระเยซูเป็นทางไปสวรรค์พระเยซูทรงสัญญาว่าทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายเลยแต่ท่านจะได้รับชีวิตนิรันดร์ท่านจะได้รอดพ้นจากความบาปและความตาย
ลองใส่ดูก่อน
พระวิญญาณกับเจ้าสาวตรัสว่าเชิญมาเถิด และให้ผู้ที่ได้ยินกล่าวว่าเชิญมาเถิด และให้ผู้ที่กระหายเข้ามา และผู้ใดก็ตามที่มีใจปรารถนา ก็ให้ผู้นั้นรับน้ำแห่งชีวิต โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย
รอรับเปลี่ยนผ่านนาฬิกา
นี่เป็นทางไปสวรรค์ พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ยกเว้นมาทางเรา โดยพระเยซูคริสต์ ท่านจะรอดได้ พระเยซูเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และทรงรักท่าน พระเยซูทรง เสด็จมาเพื่อท่าน หยิบได้ฟรีครับ พระเยซู ได้บนไม้กางเขนเพื่อทุกท่าน และวันที่สามฟื้นคืนพระชนม์จากความตาย ในพระเยซูฟื้นก็มี ในพระเยซูไปมีกลับ ในพระเยซูหลับมีตื่น ในพระเยซูมีชีวิตนิรันดร์ ในพระเยซูมีความรอดพ้นจากความบาปและความตาย พระเยซูเท่านั้นให้อภัยความผิดบาปของมนุษย์ พระเยซูเท่านั้นลบล้างความบาปของมนุษย์ พระเยซูเท่านั้นฟื้นคืนจากความตาย พระเยซูเท่านั้น ให้ท่านมีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต พระเยซูเท่านั้นเป็นผู้ประทานให้ชีวิตนิรันดร์ โดยพระเยซูคริสต์เจ้า ท่านจะรอดได้ โดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ ท่านจะเป็นคนชอบธรรม ท่านจะไม่เป็นคนอธรรม หยิบได้ฟรี ท่านจะรอดได้ พระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ที่จะโกหกได้ แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคนที่จะลงพระนามของพระเยซูคริสต์จะรอดได้ ประตูสวรรค์ สวรรค์มีจริง พระเยซูมาเพื่อท่าน เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รอดพ้นจากความบาปและความตาย ค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ จงเชื่อในพระเยซูคริสต์ และท่านจะรอดได้ และทั้งครอบครัวด้วย ไม่มีอะไรไม่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้า เงินได้ไปแล้วเอาไปไม่ได้ แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายเลยแต่ท่านจะได้ผ่านพ้นออกจากความมืด เข้ามาในความสว่างเพราะพระเยซูเป็นความสว่างของโลก ผู้ใดที่มีพระเยซูคริสต์จะมีความสว่างแห่งชีวิต และท่านจะไม่เดินในความมืด เพราะพระเยซูเป็นความสว่างแห่งชีวิต เป็นความสว่างของโลกนี้ เสด็จมาเป็นคำทำนายเป็นคำพยากรณ์พระเยซูเกิดจากผู้หญิงบริสุทธิ์ เป็นพระของพระเจ้าเป็นอาเมน เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เสด็จจากสวรรค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาปและวันที่สามฟื้นคืนพระชนจากความตาย ในพระเยซูฟื้นก็มีใบมีกับ ลับมีตื่นพระเยซูให้รถนรกได้
สายลุ้งสายละ 20 บาทนะซื้อไปเยอะๆ
เล่มนี้ ดีกว่า
เอาไปประดับที่บ้าน
เล่มนี้สำหรับเด็ก
เอาไปประดับที่บ้านสวยงามสายลุ้ง
นี่ของเด็กนี่ของผู้ใหญ่นะ
สายละ 20 บาท
ยิบเลย
ขายดีมากเลยวันนี้ขายดีมากสายลุ้ง
เพราะพระเยซูฟื้นจากความตาย รักชัย เนี่ยหัน
รองเท้าฟองน้ำคู่ละ20รองเท้าฟองน้ำคู่ละ20รองเท้าผ้าใบคู่ละ100
นี้ก็
เดียว
เป็นพระสัญญาของพระเจ้า
รองเท้าผ้าใบคู่ละ100 เดียว รองเท้าหนูนะมาเลือกดูก่อน
ไม่มีพระเปรียบเทียบกับพระองค์ใดเพราะพระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเท่านั้นเป็นพระเจ้า มนุษย์ไม่ใช่เทพ แต่พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูเป็นพระมหากษัตริย์สวรรค์ พระเยซูเป็นผู้ประทานให้ชีวิต
ขอบคุณนะจ้าแม่
สรรพสิ่งทุกสิ่งทั้งปวงสร้างโดยฝีพระหัตถ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า
ขอบคุณ
และพระเยซูทรงสัญญาว่า
เกียรติให้รองเท้ามาแล้ว
ทุกคนที่มีชีวิต
เรื่องมาจากพ่อแม่
และเชื่อในเรา
ส่งพระผู้ใหญ่ต้อนรับผู้ใหญ่ให้ผู้ทั้งหลาย
จะไม่ตายเลย แต่ท่านจะได้ผ่านพ้นออกจากความมืด
มาเสริม บารมีเรา ทำให้เราไม่ต่ำกว่าคน
เข้ามาในความสว่าง
เป็นใคร
ขอให้พระเจ้าเจิมผู้รับใช้ของพระองค์ที่จะประกาศหลังจากผม ชื่อพี่กวางพระเยซูมีทางไปสวรรค์ ทางอื่นไม่ได้ไปแต่พระเยซูเท่านั้น ที่นำไปสวรรค์ได้ พระเยซูเป็นประตูสวรรค์ผู้อื่นเป็นมนุษย์ แต่พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเยซูปรากฏในเนื้อหนัง เกิดจากผู้หญิงบริสุทธิ์เป็นทางไปสวรรค์จงเชื่อในพระเยซูคริสต์และท่านจะรอดได้และทางครอบครัวด้วยและไม่มีอะไรไม่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
ถนนสายเอเชียขาขึ้นมาแน่ๆแล้ว เพราะว่าลูกหลานมาสวัสดีปีใหม่คุณพ่อ มาสวัสดีปีใหม่คุณแม่
เจ้าพ่อ
มาทานอาหารร่วมกันปีใหม่ปีใหม่อันนี้30โอเคอันนี้20อันนี้30อันนี้30นี่20อันนี้หลายราคาอันนี้หลายราคาอันนี้ต้องถามหลายราคา
เราเป็นพระเยซูตรัสว่า เราเป็นอัลฟาและโอเมกาเป็นประถมและเป็นอวสาน เป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย คนทั้งหลายที่กระทำตาม บรรดาพระบัญญัติของพระองค์จะได้รับผล เพื่อพวกเขาจะได้มีสิทธิ์ ในต้นไม้แห่งชีวิต และจะได้เข้าโดยทางประตูเหล่านั้น ไปในนครนั้น ด้วยว่าภายนอกนั้นมีบรรดา สุนัข และ เหล่าคนใช้เวทมนต์ และคนเล่น ชู้ทั้งหลาย และบรรดาฆาตกร และพวกคน ไวยรูปปั้น และคนใดก็ตามที่รักและกระทำการมุสา เราทุกคนทำบาป และมาไม่ถึงสง่าราศีของพระเจ้า แต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์พระเจ้าประทานชีวิตนิรันดร์โดยพระเยซูคริสต์ เพื่อท่านจะรอดได้เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้เพื่อท่านจะไม่ตายในความบาปความบาปทำให้เราเป็นมลทิน แต่พระเยซูทรงสัญญาว่าทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายเลยแต่ท่านจะได้ผ่านพ้นออกจากความบาปและความตายมาสู่ชีวิตนิรันดร์เพราะพระองค์ผู้เดียวเป็นประตูสวรรค์พระเยซูตรัสว่าเราเป็นประตูสวรรค์สวัสดีครับเป็นประตูคับแคบ ทางไปสวรรค์คับแคบผู้ที่หาพบก็ไม่น้อยนี่เป็นประตูสวรรค์ที่ถ้าผู้ใด ต้องการขึ้นสวรรค์ ท่านจะรอดได้เป็นพระสัญญาของพระเจ้า พระองค์เสด็จมาเพื่อไถ่บาปมนุษย์ พระองค์เสด็จมาเพื่อท่านจะไม่เป็นทาสของความบาป ค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ ได้ไปแล้ว ก็ได้ไปสวรรค์ ถ้ารู้จักเจ้าของสวรรค์ พระเยซูเป็นเจ้าของฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก อาจารย์ไปนรกมา สวัสดีครับ ขออนุญาต สวัสดีครับ ท่านไปสวรรค์
ช่างรอรับเปลี่ยนถ่านนาฬิกา
ในพระเยซูฟื้นก็มี
รอรับเปลี่ยนถ่านนาฬิกา
ในพระเยซูไปมีกลับ ในพระเยซูหลับมีตื่น พระเยซูทรงสัญญาว่า ทุกคนที่มีชีวิตและเชื่อในเราจะไม่ตายเลย
ได้เปลแล้ว ได้เปลแล้ว
แม่
เปลญวนมี เสื่อน้ำมันมี ลองใส่ดูก่อนพี่
เป็นพระสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าทรงสัญญาว่า ทุกคนที่เชื่อในเรา ถึงแม้ว่าเขาตายไปแล้ว เขาจะมีชีวิตอีก ทุกคนที่จะลงอกพระนามของพระเยซูคริสต์จะรอดได้ เพราะพระเยซูเท่านั้นได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และวันที่สามฟื้นคืนพระชนม์จากความตาย เพื่อคุณและผมจะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ ไม่มีอะไรไม่เป็นไปได้สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้า เราอธิษฐานเพื่อท่าน ถ้าไม่รักไม่มา พระเจ้าทรงรักท่าน พระเจ้าต้องการให้ท่านขึ้นสวรรค์ ต้องการให้ท่านรอดพ้นจากความบาปและความตาย ขอพระเจ้าอวยพระพรประเทศชาติ ขอพระเจ้าอวยพระพรท่าน ขอพระเจ้าช่วยท่านเข้าใจทางไปสวรรค์โดยพระเยซูคริสต์ เพื่อท่านจะรอดได้ เพื่อท่านจะไม่ตกนรก เพื่อท่านจะขึ้นสวรรค์ได้